เอ๊ะนี่มันยังไงครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ออกหมายเรียกไปหาใครครับเส้นได้สน.สไตล์นะครับออกหมายเรียกนะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการออกหมายเรียกในฐานะพยานก่อนนะครับแต่เราก็เห็นในหลายคดีมาแล้วว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพยานเสมอไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับตัวของเส้นด้ายเนี่ยเธอออกมาเปิดเผยเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเธอเล่นพนันไป3เดือนนะครับพนันออนไลน์เนี่ยหมดเงินไป25ล้านน่ะ คนในตกอกตกใจเป็นอย่างมากนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเธอมาโปรโมทเว็บพนันหรือว่าเธอมาทำอะไรกันแน่เธอก็ยืนยันว่าจะบ้าเหรอจะมาโปรโมทได้อย่างไรเอามาเตือนเป็นคติสอนใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นว่ามันน่ากลัวแล้วก็อันตรายจริงๆนะครับพอเธอออกมาเปิดเผยแบบนี้เอ้าคุณผู้ชมครับแล้วทำไม DSI ถึงต้องออกหมายเรียกคนเล่นพนันออนไลน์ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ หรือว่าเธอเป็นคนดังหรือมันมีตื้นลึกหนาบางมากกว่านั้นนี่สิที่คนอยากรู้คุณผู้ชมครับคือพอไปดูข้อมูลข่าวเนี่ยนะฮะ สาเหตุที่ DSI ต้องออกหมายเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานเนื่องจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับบอกว่าคุณเส้นด้ายเนี่ยมีความสนิทสนมกับคนที่ชื่อว่านายแทนไทยแล้วก็นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตแล้วก็อีกหลายคนที่อยู่ในแนวทางการสืบสวนอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอคุณเส้นด้ายออกมาชี้แจงแล้วครับว่ามีความสนิทสนมรู้จักมักจีกับทั้งสองคนนี้หรือไม่แต่ก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าไปรู้จักกับทั้งสองคนนี้แล้วจะเป็นคนที่กระทำความผิดอะไรยังไงนะคือแต่มันก็เป็นข้อมูล อีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนนะครับดังนั้นเมื่อเส้นด้ายออกมาระบุว่าเสียเงินเล่นพนัน25ล้านก็ต้องเรียกเอามาถามสิว่าไปเล่นที่ไหนเล่นกับใครโอนเงินเล่นนะเอาเงินไปเล่นอย่างไรและเส้นด้ายจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาหรือว่าบุคคลอื่นอีกหรือไม่ต้องเรียกมาถามก็มันก็ทรงถามในฐานะพยานอะไรแบบนี้นะถ้าดูทรงแนวนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนนัดเส้นด้ายเข้าชี้แจงวันที่ 25 เมษายนนี้นะครับตอน 10 โมงเช้าที่ศูนย์คดียาเสพติดภายในศูนย์ราชการอาคาร A ชั้น 2 ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าการออกหมายเรียกเส้นด้ายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขยายผลติดตามการจับกุมเว็บพนันรายใหญ่อีกด้วยนะครับ รู้จักกับคุณแทนไทยกับคุณน็อตด้วยเหรอ นะแล้วเล่นโอนเงินเงินมาเงินไปเงินออกยังไงแล้วจะขยายผลไปสู่เว็บรายใหญ่อย่างไรนะครับดูทรงแล้วเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆนะครับและน่าจะมีตื้นลึกหนาบางมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอคุณเส้นด้ายเนี่ยเข้าใจว่าเธอก็น่าจะไปเจอนั่นแหละไม่น่าจะมีอะไรเธอก็น่าจะไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ